สุขเจริญเจริญเด้อ
ครับวันนี้คุณรัชนีซื้อสองตัวผมซื้อสองตัว
ครับ
เดี๋ยวค่ะ คุณกำภูคะจะไปไหนคะ
มาบางลำพูทั้งทีคุณรัชนี ก็บางลำพูเนี่ยเขาเป็นย่านเก่าแก่ที่มีการขายเสื้อผ้า เอ่อทุกเพศทุกวัยสมัยก่อนอยากจะซื้อเสื้อผ้านักเรียนให้ลูกหลานต้องมาที่นี่นะ
จริงป่ะ
ตอนนี้ก็เลยจะไปหาชุดนักเรียนให้ยายทองนาคไง
เฮ้ยชุดนักเรียนได้ไงเรา
อ้าวเหรอฮะเอ่อนึกว่าเป็นเด็กนักเรียนอยู่
คุณแม่ต้องสีสดๆนะ
เอ่อ
ริมทางโอ้ยอันนี้ถ้าเป็นผ้าฝ้ายน่าจะสบายดีนะ
สวยๆนะ
ใช่
คล้ายๆ
เป็นเป็นผ้าฝ้ายใส่เย็นดีนะ สีข้างคาวอันนี้อกอกเท่าไหร่คะ อกได้สี่สิบไหมเกินไหม
ได้ได้เกินสี่สิบสิบสองสิบสองค่ะ
เกินไหม คุณแม่เขาเป็นคนมีหน้าอกนะคะ คุณแม่ทองนาคอะเป็นคนมีเนื้อมีหนัง อันนี้ผ้าฝ้ายปะคะ
ค่ะพ่อไฟค่ะ
ค่ะผ้าฝ้ายใส่เย็นสบายนะคะ เอาตัวนี้เนาะเป็นแฟนรายการนะคะอ๋อขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
เหมือนแม่เลี้ยงเชียงใหม่อะค่ะ เข้าเชียงใหม่นะเจ้า
ถ้าคุณแม่แล้วคุณไม่มีคุณพ่อเนี่ยคุณน้อยใจอีกนะ
ตายละพ่อแหวง
อ้าว
คือ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
แฟนรายการ
สวัสดีค่ะ เจอเอฟซีเจอเอฟซี
เมื่อคืนนี่ยังดูกินแหนมกินอะไรกับข้าวเหนียว
เออ
ยิ่งดูเลย
ขอบคุณครับขอบคุณ
อ๋อหิวอย่าไปดูกลางคืนนะคะ กินแหนมเนี่ยหิวค่ะ
แม่ทองนาค
นี่มีคนรู้จักแม่ทองนาคด้วย
บอกว่าคุณแม่ทองนาคเอาเสื้อเชิ้ตไปให้คุณแม่ทองนาคใส่
เอ อโปรโมทร้านให้นิดนึงนะคะ
โอ้โหขอบคุณค่ะ
ใครที่ผ่านมาถนนตานีถูกไหมคะอยู่ตรงกลางนะคะของ
ค่ะถนนตานี
อ่าตรงข้ามกับอ่าร้านอาหารไทย
ถนนนะคะ ร้านของพี่
พี่จัน
ชื่อ
ตกอ๋อ
ค่ะ
ร้านพี่จันแล้วก็
จ้า น้องนิด
น้องเนทค่ะ
พี่นิดนะคะสองร้านนี้นะคะ
ค่ะ
อยู่ประมาณนี้นะคะ
อยู่ตรงข้ามอาอิซานี่แหละค่ะ
ตรงข้ามอาอีซะเลยกินอาหารเสร็จ
โรงแรมรีวานค่ะโรงแรมรีวาน
โรงแรมรีวานนะคะ
อันนี้เขาอันนี้เขาย้ายไปแล้ว
อ๋อนี่เป็นโรงแรมใช่ไหม
ค่ะเป็นโรงแรม
โรงแรมค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นอันนี้เป็นโรงแรม
อันนี้ อินทนินเขาย้ายไปแล้ว
อ๋อเหรอฮะ
อ๋ออันนี้อันนี้เขาเปิดอยู่ใช่ไหมโรงแรมเนี่ย
ค่ะ โรงแรมเปิดอยู่ค่ะ
อ๋อค่ะเนี่ยค่ะ ก็มาอุดหนุนได้นะคะ เสื้อผ้าสวยแล้วก็ไม่แพงด้วย
ค่ะ อันนี้สวย
ไอ้สไตล์นี้ก็สวยนะแต่ไม่รู้เขาจะ
สวยนะคะ
แต่แต่คุณแม่คุณแม่ใส่ปกเชิ้ตไม่น่าจะคือดิฉันว่าแดงอ่ะสวย
ชอบใส่เปล่า
เนี่ยแดงตัวนั้นอ่ะสวย
อืม น่ารักเลยค่ะ
แดงเนาะแดงนี่แดงนี่ก็สวย
แดงเนี่ยสวยใช่เห็นไหม
เอ้ยมันจะเหมือนกัน
ไม่เหมือนค่ะ
กับ
ปีก
ไม่เหมือนไม่เหมือนคนละทรงเลยค่ะ
อ๋อ
คุณแม่เขาจะแบบเป็นคนง่ายๆค่ะ แต่แต่เลือกค่ะ
ค่ะ น่ารักค่ะน่ารักคุณพ่อคุณพ่อก็น่ารัก
โอ้ยขอบคุณ ค่ะ มีอะไรจะพูดถึงยายทองนาคกับตาแหวงไหมคะ
ชอบ บอกโอ้โห แบบน่ารักค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ
สวัสดี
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 ค่ะ
ครับคุณแม่ครับ
ค่ะ ยิ่งยืนยิ่งเจอคนรู้จัก
แต่ไม่ได้มา บอกมาเจอกัน
ติดตามทุกวัน
โอ้
โอ้โห
น่าเห็นไหม
ขอบคุณครับ
อ้าวน่ารักจังเลย
ค่ะ
ดีใจดีใจค่ะ ได้มาเจอ เอฟซี
ค่ะ
ที่ติดตามคลิปเรานะคะ
ครับ
เอาไปเลยค่ะคุณแม่
เอาไปเถอะ
ฮะตัวนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
ใส่แล้วก็คุณแม่คงน่าต้องใส่นะคะ ไม่ใช่ว่าคุณแม่เอาไปแล้วไม่ใส่นะคะ คุณแม่ งานหลักของคุณตาแหวงก็คือทำอ้อยให้ภรรยานะคะ
เลยกินเลยได้บ่เป็นหยัง
นี่ค่ะ อ้อยสวนคุณกำภูนะคะ ได้บริการคุณยายทองนาคแล้ว
ถอยหน่อยพระเอกมา
โอ้ยอย่าถือมีดแหลมจะดีจะดีอะไร
อ่ะ
กลัวมีด <laughs> หมอไม่ห้าม
ไปไหน
หมอไม่ห้ามนะอ้อยนะ
หมอหามไหมแม่
มีหามดอกว่านั่นนั่นยังค่อยกินที่นึง
เออไม่หามดอกวะ
<laughs> เมียก็กินนิดๆหน่อยๆไป มันมีปลาอ่อยไง
เห็นแล้วมันก็อยากเนาะแม่เนาะ
น้ำมัน
ไม่มีใครกินเลยนะ
มันหวาน
นี่ไงทำไมถามว่าทำไมผมปลูกอ้อยเพราะว่าปลูกไว้ให้คุณยายทองนาคนี่แหละ
ดูหล่นไม่เชีย
นี่ หวานไหมแม่
หวาน
อ้อยครับผม
น้ำไหล
เฮ้ย
ขอบคุณคนข้างหลังด้วย คนข้างหลังขอบคุณ
มันเซาะ
พ่อ
ด้วย
มันเซาะด้วย
มันกรอบนะ
เอาประกอบหน่อย
อืม
มันเป็นอ้อยกรอบนะเนี่ย
อืม
กรอบ
เฮ้ยทำไมเราปลูกได้ดีอ่ะ
เดี๋ยวพ่ออย่า
พ่อ
พ่ออย่าเพิ่งไปไหนพ่อมานี่มาเอาไอ้นี่ก่อนของฝากพ่อเนี่ย
ไง
มานี่เดี๋ยวเก็บให้มีดเดี๋ยวไปเก็บอ่ะ
อันนี้พี่อะเขาฝากมาเขาไปเขาไปลงทุนตัดให้อันนี้ของใครเดี๋ยวนะอันนี้พ่อแหวงอันนี้ของพ่อแหวงนะฮะอ่ะอันนี้เขาเขาตัดให้พ่อแหวง
เขาบอกว่าใกล้จะถึงวันเกิดพ่อจริงหรือเปล่า
เออใช่ใช่ใช่
จะถึงวันเกิดแล้ววันที่สิบสี่นี้
สิบสี่ไหน
สิบสี่เดือนหน้านี่
ใส่ได้ไหมใส่ได้ไหมใส่ให้เขาดูชื่นใจหน่อยนะนะลองดูดิ
โอ้ตัวใหญ่
คนตัดนะ
ตัวใหญ่ไหม
ให้มันตัวใหญ่ตัว
ลองดู
ไม่ไม่ค่อยติด
ที่ไปนุ่งหลับทำไม
ใส่สบายดีนะพ่อ
เขา เขาบอกว่าเขาเดาเอาจากไซส์จากไซส์ผมด้วยนะ
พ่อลูกเท่ากันเหรอ
เห็นว่าพ่อกับ
แต่พี่กำพูจะตัวใหญ่กว่าพ่อหน่อยนึงเพราะว่าอ้วนไง
พ่อ เฮ้ย จริงเหรอ
เออ
ว่าไป
เอาจริง
ตอนนี้อ้วนขึ้นหน่อยหนึ่งแล้ว
ปลากำพูใส่เสื้อตัวเล็ก
ใช่เขาใส่รัดรูปไงเขาเป็นวัยรุ่นสลิมฟิต
ส่วนอันนี้เขาตัดให้คุณยายทองนะ
<laughs> สวยจัง
สวยจังเอ้าอันนี้ไม่มีกระดุมเด้ต้องใช้วิธีสวมเอา
สวม
จ้ะ
ซิปไม่มีเหรอ
มันสิยากปะล่ะบัดนี้
ไม่ยากหรอก
เอาลองดู
สวมหัวเดี๋ยวบนอ
สวมได้ไหมแม่
หัวได้
จะสวมได้ไหม
อ๋อวิธีสวม
จะใส่
สอดแขนตึงนะ
ตัวใหญ่
ใส่ใส่ยากไหมแม่
ไม่ยาก
ถอดถอดยากไหมเนี่ย
ไม่
ไม่ยากครับ
ไม่ยากหรอกถ้าไม่เก็บถ้าไม่เคล็ดอ่ะปึ๊บ
จริงเหรอ อ๋อไม่ไม่ยากนี่นะ
เออไม่ยากไม่ยาก
อุ้ย
เอา
ใส่ได้ไหมแม่
ก็สวยเอาดูข้างหลังติด
ไปได้
ฮะ
แขนเนี่ยมันเจ็บมันเจ็บตอน
อึดอัดไหม
อ๋อได้อยู่ได้อยู่
นี้ ตอนหล่มนะมันเลยคัดตรงนี้เข้า
อ๋อมันจะขัดแขนหน่อย
ฉันจะขัดหน่อยๆอึดอัดไหม
บอก
ใช้ได้
ใส่ได้
โอ้ดูคุณคุณตาแหวงดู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 
อ้าวใช้ได้บ่ล่ะพ่อใหญ่แหวง
ไปไหน
เอาก็พอดีอยู่ตัวเนาะ
อืม
ขยัน
พอดีอยู่เอ้ยขอบคุณพะแน
ขอบคุณพี่อาเด้
พี่อะพี่อะ
ออยู่เย็นเป็นสุขรับเสียมาให้ใส่ขอให้เจริญเจริญ
ขอบคุณเด้อพี่อาเอ้ยเอาเสือเอาผ้ามาฝาก
อยู่เย็นเป็นสุข
ให้ได้ใจเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดทั่วเฮ็ดสวน
อืม
ทำไมก็ขอให้ได้เจริญเจริญ
ใส่
ส่วนอันนี้ โอ้โหอย่าอิจฉาเขานะ
ขาไก่
ยายทองหน้ากันเด็
อ๋อเออ
โอ้ยซีโตคนเดียวกันนี่ไหมเอ้า
อันนี้รู้จักว่าของมีมี
นี่
โอ้ย
เจ้าของ
นี่
อย่างสวยเลย
งามไหม อ่ะ
อย่างสวยเลยใส่ดีด้วย
เออ
มีเจ้าของให้แล้วเนี่ยรู้จักอยู่
แล้วเนี่ย งามไหมนี่
งาม
เอา
งามดอก
งามดอก
ขับไหม
อ่ะเอาดูกัน
ไม่ขับหรอกวะ
อ่ะ
ไม่ขับหรอก
นี่อีกชอบไหมแบบนี้
ชอบ
อันนี้เสื้อคลุม
ซื้อมาให้งานไล่ชอดเมื่อแหละ
เนี่ยเสื้อคลุม โอ้มีแต่เยอะท้องหน้าบ้านนี่พ่อใหญ่ เออ
ดีครับดีโพด
ดีโพดแม่นบ่โอ้อันนี้มีปีกข้างข้าวนะเหมือนนี่เอาสี่โตผู้เดียว เอาใส่จังใดล่ะบ้านนี่
ใส่ทันบ่เนาะ ใส่ทีเดียวสี่ตัวเลยบ่
จะใส่ปีใหม่นี่เสียใส่ปีใหม่แล
อ๋อได้ใส่ปีให้ม่
ว
มีเสื้อใส่ปีใหม่แล้ว
ปีใหม่คือไปเที่ยวไหนนะคะพี่คำภู
ปีใหม่เหรอ
อยู่บ้าน
เที่ยวบ้านลาดคือเก่า
เที่ยวเนี่ย
อยู่ไหนนะ
เที่ยวบ้านเนี่ย
มาเที่ยวบ้านลาดคือเก่า
เที่ยวบ้านลาดคือเก่า
เสื้อใส่ปีใหม่แล้วที่ใส่อยู่บ้านลาดนี่แหละ
เออใส่อยู่บ้านลาดนี่แหละ
อยู่บ้านลาดนี่แหละ
เอาไม่แน่นะก็คนลูกหลานมาก็จะได้ถ่ายรูปกับแม่ไง
เออ เอ อ ลูกหลานมาก็ใส่เสื้อใหม่ โอ้เนี่ย อันนี้ชอบไหม
สวย
ดอกกุหลาบสวยงามจัง
จ้ะ
คนเลือกใครรู้ไหมแม่
<laughs> รัชนี
มาหา
เออ
เรียก
มาหาเลือกจริงหนูไม่ได้เลือกเลยเขาชิงเลือกก่อนเลย
อันนี้เลือกให้หมด
พ่อพ่อตาลอยนะใส่เสื้อพ่อป่ะนี่
อืม
โอ้ยพอใหญ่แหวงเสือหลายแล้ว
เสียหลายโอ้ยเสียหลายเด้อใส่ตัวนี้
เออ
ไม่เคยได้ซื้อเสียขากวันนี้จักที
อืมมาทีเดียวห้าตัวเลยแม่ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
อืม
เอ้ย
สวยนะเป็นเจ้านางทางเหนือเป็นเสื้อคลุม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ใส่อันนี้ดูอ่ะ
อืม
ใส่อย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวอันนี้ถอดกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอดกัน
โอ้ยหลายตัวพ่อเดี๋ยวฮ้อนยกแขนขึ้นแม่ยกแขนขึ้นตรงๆยกไปได้นะ
มีด มีดมันนั่นน่ะมีมีกระดวงคมเบิดเลยนั่นน่ะ
เดี๋ยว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 
ผลมันนั่นทั้งหมดเลย
คมหมดเลย
คมหมด
อันเนี้ย
สาวเหนียติ
ผลมันนั่นเป็นกองเลย
ตัวนี้สวยนะ
เอออันนี้บอกสาวเหนือพระท่านเอ๊ะแม่เขารู้นะเนี่ย
ผล วันเดียว ลองผ่าดูดิ
แล้วร้านนี้เป็นแฟนคลิปด้วยนะเป็นแฟนช่อง KamphuRatchanee Channel แล้วเห็นคุณแม่ตลอดรู้จักแม่ทองนาครู้จักพ่อแสวง
เอาอะไรนะ
ตอนนี้เคยได้ไปตลาดนี่ไปซื้อตลาด
ร้านเขาอยู่บาง
นั่นเจไส้เห็ดอีหยังมันคือ
ไหนอ่ะ
อ่าร้านเขาอยู่บางลำพู
หอมแต่
ไหนลุก
แม่
นี่ไหม
แม่ลองลองลองลุกยืนให้หน่อย
ลุกดิ
เป็นได้ปะ
ทำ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 เอ๊ะแต่ตัวเล็กไปเปล่า
ไม่เขาใส่คลุมๆอย่างนี้
เสียคุ้มเฉยละวะนี่
เออ เสื้อคลุมเฉยๆ
โอ้ยเกือบเกือบเล็กนะเนี่ยพี่หมูไหลตึงอะ
เอ้ย
คุณแม่ไหลตึงบ่
ไม่ใส่เสื้อหลายตัวเลย
อ๋อมันก็ต้องใส่สองตัวนะใส่ตัวนี้
เออ เอ๊ะทำไม
ถนัดไหมแม่
อึดอัดไหม
ตลาดบ่
อ๋อ
ยกได้บ่
ยกได้อยู่
นี่มันหมู
อืม
อืม
เอา
ก็ได้อยู่นะเขาใส่คลุมแค่นี้
ได้อยู่
ได้ตกใจ
ใส่ใหญ่ไปก็ดูไม่สวย อันนี้แหละอย่างนี้แหละแม่
อืม
เออนั่นแหละเป็ดอ่ะขั้นแมนอ่ะ
นั่นแหละ
มันอย่างนอกมันอย่างนอกนั่น
อันนี้มันหมู
อืม
เป็ดเป็ด
อ่า
เออ
เป็ดไข่เข็บซื้อมาวันนี้
โอเค เรียบร้อย
ขอบคุณก็อยู่เย็นเป็นสุขเจริญเจริญเด
ครับ ครับนี่คุณรัชนีซื้อสองตัวผมซื้อสองตัว
้อ ครับ
แต่คุณกำพูเลือกลายทั้งหมดเลยนะคะ
คนละสองตัว ครับเพราะว่าแม่เขาเป็นคนชอบสีแจ่มๆขนาดดูหนังยังดูหนังแจ่มจันทร์ภาพยนตร์ดูนะ สมัยก่อนนะหนังกลางแปลง